สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับจันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องชีวิตเด็กบ้านนอก มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามายามอีหลง แต่ว่าก่อนสิยามอีหลง ไปเก็บอีกุ้งขอนก่อนจ้าพี่น้อง เคยเห็นแต่ปลาขอน มื้อนี้มาพ้อกุ้งขอนจ้า
กุ้งเต็มเลยเหรอลูก กุ้งมันจะตัวใหญ่ๆ โอ้ย ว่าสิไปยามอีหลงจ้ะพี่น้องจ้า กุ้ง <laughs> มาพ้อน้ำขอน ครับ ถ่ายให้หัวแม่ด้วยเด้อ เห็นไหม เข้าใจปะ เรียกกวินแล้วนะครับ เยอะอะ เลยวันนี้ เห็นไหม มันหัวแม่ อืม เดี๋ยวโอ้ นี่หอดปลาคอพี่น้อง ปลาคอนปลาคอน เอากุ้งก่อนนะ เอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อน เอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อน ดูดิท้ายได้
ได้ละ
เห็นแล้วเดี๋ยว เต็มเลย โอ้โห ตอนมันโดดวะ
เห็นอยู่ ไม่ได้กุ้งไฟแม่นบ่แม่
ครับกุ้งไฟ ปลาซิว
น้ำกัด
เอามาเก็บซะกันเลย ปิดบ่ สรุปผลงานจ้ะ แล้วแรงงานอยู่เด้อพี่น้อง ดูสรุปผลงานอีกุ้ง กุ้งฝอยจ้ะ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ตัวงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไปจ้าพี่น้อง ไปยามอีหลงต่อจ้า แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันคลิปสิยาวโพดจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า สวัสดีครับหน่อยลูก ครับ หันหน้ามาหน่อย <laughs> ครับ